รถตู้ภายนอกแสนธรรมดา แต่เปิดเข้าไปภายในดูรวยทันที สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้รถตู้ที่แสนธรรมดา ธรรมดานะคะ แต่พี่ขวัญบอกว่ายังไงคะเมื่อกี้ ถ้าเปิดเข้าไปดูรวยทันทีใครรวยคะ เจ้าของรถค่ะดูรวยทันที เจ้าของรถค่ะดูหรูทันที อยากเห็นแล้วใช่ไหมคะ วันนี้พี่ขวัญอยู่ที่ Toyota Commuter ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เลขไมล์อยู่160,000นะคะ คันนี้เลขไมล์แท้การันตีให้คุณเลยนะคะ มาดูความหล่อของเขา ภายนอกธรรมดาธรรมดาจริงๆนะคะ ลูกค้า ใส่สเกิร์ต ใส่ล้อแม็ก basic ทั่วไป ไม่แพง ไม่หรู แต่คุณตามพี่ขวัญมาค่ะ ภายในเป็นยังไง นี่ คุณลูกค้าคะ มันระดับ first class มันระดับแบบ VIP ค่ะ คุณลูกค้า งานแบบนี้มีแค่ 2 ที่นะคะ ที่จะทำแบบนี้ได้ 1 แต่ง VIP ภายในเหมือนเครื่องบินอย่างนี้มีแค่ 2 ที่ค่ะ ที่เป็นอันดับของประเทศไทยนะคะ คันนี้นะคะแต่งแนวโรงแรมหรู แต่งแนว first class แต่งแนวแบบว่าใช้วัสดุอย่างดีทุกชิ้นส่วนนะคะ คันนี้คุณลูกค้าค่ะ ปี 2016 ราคา 989,000 บาท เดี๋ยวพี่ขวัญขอขึ้นไปนั่งเผื่อเป็นคนรวยกับเขาบ้าง คันนี้ลูกค้านะคะ ที่พี่ขวัญบอกว่าเข้ามาแล้วดูรวย รวยสิคะ เพราะชุดแต่งชุดนี้นะ พี่ขวัญแจ้งไว้ก่อนนะ หลายแสนบาทนะคะ คุณลูกค้าไม่ว่าจะเป็นทีวีค่ะ จอใหญ่นะคะ จอยักษ์ซัมซุงนะคะ และคันนี้นะคะแต่งแบบเพดานแบบ first class แบบสีดำแบบเงาแบบ gloss black นะคะ คันนี้นะ พี่ขวัญบอกเลยว่าหลายๆ คนไม่เคยเห็น ที่จะอยู่รถ Toyota Commuter ปีเก่า ปี 2016 เพราะคุณจะเห็นการแต่งอย่างนี้อยู่ที่ไหนคะ All New ตัวใหม่ของ A-Class ของพิพัฒน์พงศ์เท่านั้น แต่วันนี้อยู่ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ คุณเข้าไปนั่งแล้ว มีใครนั่งรถแล้วแสบตาบ้างคะ มีใครเข้าข้างในรถแล้วมึนหัวบ้างคะ แต่ถ้าใครได้เข้าคันนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นกาวค่ะ ไม่มีกลิ่นPVC ค่ะ เพราะหนังแท้ๆเลย แล้วก็การออกแบบเก็บงานเรียบสนิทค่ะ ไม่มี รอยกาวออกมาให้เห็นนะคะ เป็นงานฝีมือล้วนๆนะคะ คันนี้แบบอยากโชว์มากๆ แอร์เย็นเจี๊ยบเบาะ VIP นั่งสบายค่ะ เบาะแยกนะคะ มีที่วางแขนพร้อมนะคะ คู่นี้ก็บอกเลยว่าแพงมากเช่นกันนะคะ เบาะด้านหลังนะคะ มีหัวหมอนให้เรียบร้อยค่ะ ทั้งหมดนะคะนั่งได้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ด้านหลังนั่งได้ 9 ที่นั่ง ด้านหน้าเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่านั่งได้กี่ที่นั่ง โอ้โห คุณลูกค้าคะเหมือนอย่างที่พี่ขวัญบอกหรือยังคะ ข้างนอกแสนธรรมดา แต่ข้างในเข้ามานั่งแล้วเหมือนคนรวยเลยทันทีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าพามา เลขไมล์160,000ค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ข้างหน้านั่งได้อีก 9 แล้ว 10 11 12 รวมที่นั่งได้ถึง 12 ที่นั่งเลยคันนี้นะคะ คันนี้บอกแล้วว่าสวยกริบสวยกริบจริง ๆ ค่ะ คุณลูกค้า พี่ขวัญเปิดใจให้เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.79 ค่ะ สูงสุด 3.99 ฟรีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วย จัดนะคะเต็มฟรีดาวน์มีประกันให้ด้วยนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ กับพี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่านะคะ วันนี้ คันนี้ไม่ได้เพียงแค่ ภายนอกธรรมดา แต่ข้างในสวยหรู คันนี้ได้ออปชั่นแต่งเครื่องเสียงมาด้วยนะ นี่ คันนี้มีเครื่องเสียงให้รอบทิศทางนะคะ พร้อมแอร์ไมโครบัสนี่เห็นไหมคะ ตู้แอร์นะคะ ย้ายตู้แอร์ไว้ด้วยนะคะ คันนี้คุณลูกค้าได้ครบจบคันเดียว สวยหรูสมราคา แล้วก็พี่ขวัญแจ้งนิดนึงคันนี้ได้เซ็ตช่วงล่างมาแล้วนะ เพราะคันนี้สำหรับคนอะไรคะ ธรรมดาแต่ชอบ หรู VIP ธรรมดาแต่รวยจริงเขามีรุ่นนี้อยู่ในมือนะคะ ถ้าไม่รวยจริงแต่งไม่ได้ค่ะแบบนี้นะคะ วันนี้ฝากเบอร์ไว้ด้วย 086-315-9977 พี่ขวัญเจ้าแม่รถตู้ รถมือสองก็รวยได้ค่ะ